ครับผมแปดริ้วมินิโฟวิวนะครับ วันนี้มีเทคนิคการ ใส่ กันชนสปริงนะครับ คือตอนแรกที่เราใส่ ปัญหาก็คือเวลาที่เราใส่ body เป็น MachFrame นะครับ มันจะติดชิ้นส่วนพลาสติกด้านบนนะครับ เดี๋ยวเราจะมีเทคนิคการใส่มาให้ดูนะครับ โดยนักแข่งหน้าใหม่นะครับโค้ชแปดริ้ว
หน้าใหม่ รถแปดริ้ว
ครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆเลยครับ อันนี้เราจะถอดตัวที่เป็นกันชนธรรมดาออกก่อนนะครับ ก็คือ ปกติกันชนสปริง เราจะใช้เฉพาะ ส่วนมากจะใช้สนามดิจิตอลนะ
ใช่ใช่ใช่ที่เป็น โค้งดิจิตอล
ครับ
ประมาณนี้ครับ ไม่ใช่ดิผมแกะผิดแล้วเนาะมันต้องเป็นชุดหลัง
ได้เหมือนกันอันไหนก็ได้ ก็คือเนี่ยมันจะมีสองแบบนะครับ ถ้าเป็นฉลากเขียวจะเป็นชุดหน้านะครับ
มี ชุดหน้า
อันนี้จะเป็นฉลากสีขาวจะเป็นชุดหลังมีสองแบบ แต่จริงๆจริงๆใส่ ได้ทั้งสองอย่างแหละ แล้วแต่คนชอบ ขั้นตอนแรกก่อนก็ถอด อันนี้เราจะถอด
ขั้นตอนแรกต้องไปซื้อมาก่อนครับต้องไปซื้อมาก่อน
อ๋อ ซื้อแบบ สั่งพัสดุมาหรือว่าไปซื้อที่ช็อป
แล้วแต่สะดวกเลยครับ
ถ้าขยั
ถ้าช็อปอยู่ใกล้ก็ขยัน
นขับรถก็ไปซื้อที่ช็อปแล้วกัน
ผมจะใช้แค่ตัวนี้นะผมจะใช้แค่2ตัวนี้ กับสปริง
เดี๋ยวเราอธิบายชุดที่มันมาก่อนมันมีกี่ชิ้น มันมี
ก็มันมีทั้งหมด ที่ใช้จริงๆมีทั้งหมด3ชิ้นมีแค่นี้ แล้วก็ตัว
อันนี้คือชิ้นส่วนเนาะ
ใช่
ก็จะมีตัวกันชนแล้วก็ตัวครอบบนล่างนะครับ
แล้วก็ตัวสปริง
แต่ว่าปัญหาก็คือเวลาที่เราใส่กับ body ที่เป็น MachFrame นะกันชนตรงไหนมันติดนะกันชน
ใช่ใช่ใช่เวลาใส่เข้าไปแล้วเนี่ยมันจะติด คือถ้าใส่ประกบ อย่างนี้นะ ใส่ประกบอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย ถ้าอยู่อย่างนี้นะ เราจะใส่ body ไม่ได้ เราจะใส่ body ไม่ได้เพราะฉะนั้นเราไม่ใส่
ใช่ วิธีแก้นะครับ
เราจะใส่แค่2ตัวนี้
เดี๋ยวเราเปลี่ยนน็อตด้วยดีกว่า เพื่อ
ได้อยู่ได้อยู่ก็เดี๋ยว
เนาะ ไม่เดี๋ยวเผื่อใส่ตุ้มนะ
ก็เอาแค่นี้ก่อน
อ๋อ
แล้วเราก็จะใส่แค่นี้
มันถอดได้อยู่แล้วเนาะ
ใช่ครับ
ก็คือใส่แค่ตัวกันชนกับแผ่นบนใช่ปะแผ่นล่างเราจะไม่ใช้นะครับถ้าใส่กับบอดี้
แผ่นบนใช่ใช่
MachFrame นะครับ เพราะจริงๆแล้วถ้าใส่ไปมันก็ทำให้กันชนสูงขึ้นด้วยเนาะ
ใช่ใช่
ตำแหน่งโลมันก็จะเปลี่ยน
สูงขึ้นก็จะอยู่ประมาณนี้ แค่นี้เอง
แล้ว
ก็คานน็อต
เอาตัวโครงมารับสปริงด้านล่างนะใช่ปะ
ใช่ใช่ตัวสปริงก็จะวางอยู่บนโครงเลย
อ๋อขั้นตอนก็คือแค่เอาตัวกันชนวางสปริงใส่แล้วก็ใส่ตัวครอบบน
ใช่ครับแค่นั้นเอง
แล้วให้ตัวโครงมันเป็นตัวรับสปริงด้านล่างเนี่ยเหรอ
ใช่ครับมันล็อกของมันอยู่แล้ว
อ๋อ ใช่เราก็เลยไม่ต้องใช้ชิ้นนี้นะครับ
ใช่แค่นี้เอง
มันจะทำให้ตำแหน่งกันชนเตี้ยลงด้วยเนาะ
เตี้ยลงแล้วก็ body ก็จะใส่ได้
อ่ะพอดีเป๊ะ อืม อืม
แค่นี้เอง
ไหนลองเอาคันที่ใส่เสร็จแล้วมาให้ดูนะครับที่มันมีโล
ก็จะประมาณนี้ครับ
ก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะเด้งได้นี่ อย่างนี้นะครับ ก็คือเวลาที่มันเจอโค้งที่เขาเรียกว่าโค้งดิจิตอลมันก็จะ
ช่วยซับแรง
ซับ ก็มีประโยชน์นิดนึงนะครับ ถ้าใส่ซูเปอร์ทูอ่ะน่าจะคล้ายๆกันไหม
ซูเปอร์ทูผมยังไม่ลองเลยผมยังไม่ลองใส่เลย
อ๋อ ก็คือถ้าใส่ไม่ได้ก็ต้องใส่แผ่นล่างจบ
ก็คงจะต้องเป็นอย่างนั้น
นี่นะครับเดี๋ยวดูใกล้ๆอีกนิดนึงนี่ ก็คือเวลาที่มันเจอโค้งดิจิตอลนะครับตรงนี้มันจะซับแรงอันนี้คือหน้าที่ของกันชนสปริงนะครับ มันจะมี2แบบนะครับรู้สึกที่เราเห็นนะครับก็จะมีเป็นคาร์บอนแบบนี้นะครับแล้วก็จะเป็นอลูมิเนียมแบบนี้นะครับอลูมิเนียม
นี่นะคืออันนี้
อลูมิเนียมก็จะถูกกว่านิดนึง รู้สึกว่าอันนี้ชุดละ160 บาท160 บาท อันนี้ ก็ต้องซื้อ2ชุดนะครับ160 บาทชุดหนึ่งกับไม้อันนี้อีก200 กว่าบาท ก็จะเป็นเท่าไหร่อ่ะ400
ใช่
กว่า
400กว่าบาท
ครับ ก็ประมาณนี้นะครับการใส่กันชนสปริงสำหรับ โครง FMA แล้วก็ Body MachFrame ไม่ให้มันติดตรง Body นะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับสำหรับวันนี้ก็ จบแค่นี้ก่อนนะครับ <laughs> สวัสดีครับ